ได้มีให้กินก็กิน ไม่อยากคิดอะไรมาก เพราะเดี๋ยวนี้ของกินหายากของแพงนะมันไม่ใช่หรอก มันเหมือนกับว่าคนรุ่นใหม่ๆเขาทำอาหารเนี่ยมันมันเหมือนกับสักแต่ทำนะพอทำเสร็จแล้วมันเหมือนกับว่าอะไรวะ มันเหมือนกับว่ารสชาติมันเหมือนกับไม่เหมือนคนรุ่นเก่าๆคนรุ่นเก่าเขาปราณีตไง มันปราณีตอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยปราณีตเดี๋ยวนี้มันแบบยังไงก็ได้ให้ได้ให้ได้เป็นแกงขึ้นมาอะไรเงี้ยรสชาติเป็นอย่างนั้นนะแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้อร่อยนะ เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์บอกให้บอกให้แชร์ออกไปจัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น ไม่จัดอีกนะ บอกให้จัดไอ้นี่เข้ามาอะไรนะ อะไรนะจัดอะไรนะสวัสดีครับ นะ จัดหมูเด้ง <laughs> นี่อยู่ไม่นานนะเดี๋ยวสักพักก็ออกกันนะพวกเจ้า เออ ข้าก็อยู่แป๊บๆมันไม่ได้อยู่นานนักนะวันนี้นั่งทำรายการวันนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ วันนี้ก็แวบมาทำงาน นะ จัดเข้ามาในพระกันรังสียังอยู่นะ นะพระกันรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนอาวุธชีวภาพแล้วก็เหรียญรักษาโรคทุกโรค เหรียญทำน้ำมนต์นะนะ เหรียญทำน้ำมนต์ รักษาโรคทุกโรคนะเหรียญหลวงพ่อสิงห์ดำทำน้ำมนต์อ่ะ ยังอยู่นะ ก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่บ้านเขียว เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ นะ ยังอยู่ยังอยู่เหรียญทำน้ำมนต์นะรักษาทุกโรคยังอยู่นะ มีคนบอกว่าอาจารย์เป็นมะเร็งมะเร็งมะเร็งนะเป็นหลายโรครักษาได้ไหม ขอบคุณมากสำหรับเคาะใจหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่ะสองหนึ่งเจ็ดนะ
พรุ่งนี้หวยออกปะ
เร็ว อะไร
พรุ่งนี้หวยออกปะ หรือออกวันที่สิบเจ็ด
น่าจะออกสิบหกแหละวันครู
ไม่ไม่ใช่สิบเจ็ดเหรอเห็นคนพูดว่าสิบเจ็ดมกรา
อ่ะสิบเจ็ดก็สิบเจ็ดเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่ได้แทงหวยกับใครเขา ไม่ใช่แฟนคอหวย ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคอหวยนะเขาจะแทง แทงหวย เข้าใจแทงหวยไหม นะ เรามันไม่ใช่คอหวยอะเด็ เขาไม่ใช่คอหวยมันก็ไปไม่รู้จะไปแทงทำไมงงเหมือนกันนะ เอา เร็วแซ่กดแชร์ออกไป
เมื่อเมื่อเช้าอยู่ๆมีคนจะเอาลอตเตอรี่มาขายเฉยเลย
แล้วเราไปมองเขาเนี่ย ไปมองหน้าเหมือนเรียกนะ
ไม่ก็เพื่อนบ้าน
<laughs> ไม่ใช่ นะ ไปมองหน้าเหมือนเรียก
เราก็ไม่รู้เขาถืออะไรเราไม่รู้
อะไร เจ้านะเอออะไรหวยเนี่ยหวยเออเด็กยังดูเนี่ยโครงการในหวยบนดินสองตัวสามตัวเนี่ยยังไม่ได้เห็นเลยนะเดี๋ยวว่าจะไปดูหน่อย ตัวยี่สิบบาทหน้ารองนะถ้ายี่สิบบาทหน้ารอง นะ หวย